ถ้าตกงานตอนนี้มีหวังได้ไปขายลูกชิ้นปิ้งแน่เลยครับผม สวัสดีนะครับผม KM Clip กับ KMindy สองพันยี่สิบ นะครับผม channel ดีๆ ที่มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการความรู้เพื่อให้คุณได้เข้าใจเกี่ยวกับการจัดการความรู้เพื่อช่วยขับเคลื่อนการจัดการความรู้ขององค์กรนะครับผม สถานการณ์ของโลกยุคปัจจุบันนะครับผมทำให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเดิมๆขององค์กรเรานะครับสู่การทำงานในรูปแบบออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมหรือการทำงานผ่านระบบเอกสารต่างๆ ที่ล้วนออนไลน์กันหมดถือเป็นการ transformation สู่การเป็น Digital Utility อย่างแท้ทรูนะครับผมสถานการณ์โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไวๆแบบนี้นะครับผมทำให้องค์กรเพื่อนบ้านของเราบางองค์กรไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกแบบนี้นะครับผมเราก็ได้เห็นว่าเริ่มที่จะมีข่าวปลดพนักงานลดสวัสดิการนะครับผมและเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับองค์กรของเราเลยนะครับผมและนี่นะครับผมเป็นสาเหตุสำคัญที่เราต้องช่วยกันจัดการความรู้ในองค์กรของเรานะครับผมตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นกันได้ชัดๆเลยนะครับผมคือการช่วยกันค้นหาองค์ความรู้ที่สำคัญในการทำงานณโลกยุคปัจจุบันต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอาจจะมีการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆด้วย Google Sheet Google Drive Google Doc ต่างๆแบบนี้ในระบบงานนะครับเพื่อลดขั้นตอนในการทำงานด้านเอกสารลดขั้นตอนในการพบปะผู้คนแล้วก็เอาไปเผยแพร่ให้กับพนักงานภายในองค์กรของเราได้นำความรู้แบบนี้ไปใช้เพื่อพัฒนาวิธีการทำงานนะครับผมนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้เราเห็นภาพของการจัดการความรู้ขององค์กรให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันนะครับผม สถานการณ์แบบนี้นะครับผมถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยกันจัดการความรู้นะครับผม เพื่อให้เราสามารถที่จะนำเอาความรู้มาใช้ในการทำงานของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ช่วงนี้ไปได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่กับคลิปอินดี้อินดี้แบบนี้ที่จะทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของการจัดการความรู้นะครับผมสวัสดีครับ